ครับสวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกันกับผมช่องบิวผู้ดอกไม้ไฟสตูดิโอนะครับ วันนี้ผมจะ มาทดลองกังหันนะครับเป็นกังหัน ดอกไม้ไฟน้ำตกนะครับ ที่ทางภาคเหนือเขาใช้จุดกันหน้า งานศพนะครับ ผมก็ได้ไปเรียนทำมาจากภาคเหนือนะครับแต่ยังไม่เคยลองทำเลยนะครับ นี้ผมก็จะมาลอง ทำกันนะครับแต่ เป็น กังหันก้านเดียวนะครับ ยังไม่มีเวลาทำกังหัน2ก้านนะครับ2ก้าน4แฉกอันนี้ก้านเดียว2แฉกนะครับ เดี๋ยวก็มาดูนะครับผมก็ได้ปักดินไว้แล้วครับ ครับก็เนี่ยครับ ก็ได้ทำไว้แล้วนะครับ เป็นน้ำตกวันนี้ใช้น้ำตกขนาดเล็กนะครับแล้วก็มาใช้ลูกหนูดันนะครับ เดี๋ยวครั้งหน้านะครับจะทดลองสูตรนะครับถ้ามีเวลานะครับ เป็นน้ำตกแบบไม่ต้องใช้ลูกหนูดันนะครับคือจุด น้ำตกแล้วน้ำตกมันจะดันกังหันได้เลยนะครับ เดี๋ยวมาทดลองกันเลยดีกว่านะครับไม่รู้จะใช้ได้ปะครับ ลองกันเลยนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับพอดี น้ำตก ไฮเทน คอร์สหยาบจะเสียนะครับ โอเคครับก็ภาคกลางคืนก็ออกมา สวยอยู่นะครับ นี่ก็เป็นงานทดลองคร่าวๆนะครับ เดี๋ยวข้างหน้าก็จะลองทำเป็น สอง ก้านดูนะครับ อันนี้ก็ขอจบคลิปเป็นเพียงเท่านี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้กับผมช่องมิวพูดดอกไม้ไฟสตูดิโอด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับ